ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็พี่น้องยายบลก็เอาเพนียดมาให้พี่น้องเบิ่ง เพนียดมีอยู่สองตัวค่ะงามๆสีดำเนาะค่ะเนาะ เอาของดำๆมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เป็นสั้นหักปรับได้ถอดได้ทรงดอกบัว แล้วก็สั้นตรง ทรงดอกบัวเอ็นหลังเนาะค่ะ ไม่พี่น้องเบิ่ง รอบนี้มีสองตัวสามตัวค่ะตัวที่สามแพ็กกล่องแล้วเนาะค่ะเพราะว่า เป็นสั้นหัก ก็เคยเอาลงให้พี่น้องเบิ่งแล้วที่ว่า เป็นอันไอ้ที่ลูกค้าบ่เอาเนาะค่ะ ติดต่อลูกค้าบ่ได้ก็เลยมีผู้มาเอาแล้ว มีผู้ใจดีมารับเอาต่อแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เลย แพ็คใส่กล่องเรียบร้อยลืมเนาะค่ะว่าสิมาถ่ายบัดลืมจ่อย <laughs> ก็เห็นแล้วล่ะก็เลยเอาของงามๆสีดำๆมาให้พี่น้องเบิ่งดีกว่าเนาะค่ะ ก็เป็น ด้านตรงค่ะ ด้านตรง สีดำ ทรงดอกบัวเอ็นหลังเนาะค่ะตัวนี้ก็ยังว่างคือเก่าค่ะ รอบนี้ก็ว่างคือเก่าเด้อพี่น้องเลยผู้ใดเห็นใจกะ โทรฝากมาเอาผู้ใดอยากได้ด่วนๆเนาะค่ะ ยังว่างเหมือนเดิม นี่เนาะค่ะ สีดำ ค่ะ รอบนี้สิได้ส่งอยู่สองตัวเนาะค่ะเป็นสั้นหักปรับได้ สั้นหักปรับได้ถอดได้สองข้างกับ สั้นหักปรับได้ถอดได้ข้างเดียวเนาะค่ะ ไปส่งอยู่สองตัว เป็น ทรงดอกบัว สีดำค่ะ ค่ะก็สำหรับลูกค้าคนใดที่เขามาเห็นเนาะค่ะ ก็สนใจอยากได้สวยๆสีดำแบบนี้แล้วค่ะ ทรงดอกบัวสวยๆแบบนี้ก็ จริงกลางเขามาจองคิวได้ค่ะตอนนี้ก็ คิวก็บ่หลายเนาะค่ะก็ได้ไวอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายายบลบ่ได้เฮ็ดไว้ก็เฮ็ดตามคิวคือเก่าล่ะค่ะ ต้องรอให้ลูกค้า โทรมาสั่งก่อนจั่งค่อยเฮ็ดเนาะค่ะเพราะว่าลูกค้าแต่ละคนก็ มักบ่คือกันเนาะค่ะ ส่วนมากช่างเพิ่นก็สิเฮ็ดอกไว้เนาะค่ะ เฮ็ดอกเฮ็ดรูปทรงนั้นรูปทรงนี้ไว้ เพื่อพี่น้องจะบ่ได้ท่าโดนเนาะค่ะ ยายบลก็บ่มีเก็บปลายทางคือเก่าล่ะค่ะ เฮ็ดแต่มื้อแรกจนป่านนี้ก็บ่มีเก็บปลายทางจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ ก็มีแต่โอนก่อนมื้อส่งของมื้อหนึ่งนะคะค่ะผู้ใดพร้อม ผู้ใดพร้อมผู้ใดอยากได้เอาไปใช้ก็ กิ่งกลางมาจองคิวได้ค่ะ ด้านตรงข้างเดียว สีดำเอ็นหลังทรงดอกบัวเอ็นหลังเนาะค่ะ พร้อมส่งแล้ว ผู้ใดต้องการด่วนๆก็ โทรเข้ามาเอาเลยเนาะค่ะเนาะ ก็ยังว่างคือเก่าล่ะค่ะ รอลูกค้าผู้อยากได้อยากเอาไปใส่ด่วนๆเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณลูกค้าเนาะค่ะ ที่เขามาเห็นแล้วว่ายายบลบ่ได้ส่งของก็ กิ่งกลางมาขอเอาไปต่อเนาะค่ะ มาสั่งต่อเอาต่อให้ยายบลได้ส่งเนาะค่ะ ขอขอบคุณเนาะค่ะเนาะ ที่เขามาเห็นว่ามันว่างก็อยากได้ไวๆก็ โทรมาเอาแล้วก็ยายบลสิส่งให้มื้อนี้ล่ะค่ะ เป็นซ่านหัก ค่ะ ติดกล้องให้เรียบร้อยละซ่านหักปรับได้ถอดได้ข้างเดียวเนาะค่ะ เหลือตัวนี้ละ เหลือซ่านตรงนี่ละผู้ใดสิเห็นเนาะ ผู้ใดสิอยากได้ก็กิ่งกลางเข้ามาเด้อค่ะเด้อ รอบนี้ก็ไม่พี่น้องเบิ่งสองโตซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะจังพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวสร้างเพิ่นเฮ็ดโตสวยๆงามๆตัวใดขึ้นมาเดี๋ยวยายบลเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ